นบปาดเบื้องเทวาผู้สูงทรงให้โฮมลงมาเต้าแผ่นพื้นพระสุธาย่อขึ้นฟ้าแน่เด้อดวงวิญญาณเพิ่นผู้ไหลลาลับไปสู่เมืองแทนพุ่นอย่าไว้วุ่นสุขสบายหายห่วงอยู่เมืองเทิงให้เจ้าคอยเฝ้าเบิ่งแยงซอยไข่แจ้งน้องพี่ให้คอยแลปัดเป้าภัยหอนหายให้มาไล่ไปสิ้น สูญสิ้นเพียงกายในทางโลกอย่าได้ทุกโศกให้สุขเทิงสวรรค์ ด้วยผลบุญเคยสร้างนับอนันต์ขอให้ดวงวิญญาณสถิตฟ้าสุราลัย ห่วงอันใดขอให้ท่านอโหสิเสวยวิมุตติสุขบนสวรรค์ตลอดไป ชาติหน้าถ้าหากมีชั้นใดขอให้เราได้เกิดมาร่วมบุญกัน คำพระนั้นบุษลาเพิ่นสวดทรงอันว่าธรรมะนั้นดีชั่วกะแม่นธรรมบ่ดีซ้ำหรือว่าสัวกะแนวดี